วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำวิทยุสื่อสารครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถคุยได้นะข้ามเซิร์ฟก็ได้แล้วก็คุยได้ทั้งหมดเลย ขั้นแรกผมเข้าไปที่เมืองคาแรงเมืองแรกกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ไปหาชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดูอัลคนนั้นเนี่ยจะอยู่ข้างๆโถน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นซุปน้ำซุปอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเขาก็ให้เราเนี่ยไปเอาพริกมาไปถามเอมี่แล้วก็เดินไปหาเอมี่แล้วก็ตอบ23เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา พริกเนี่ยมาให้ดูเอาเราก็จะได้วิทยุสื่อสารมาแล้วครับ พอเรากดใส่ในช่อง Special เนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้ทั้งหมดเลย เอาละสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ